สามารถเป็นคนที่
เนี่ยดูดิ
เนี่ยคุณไอ้นัทเนี่ย
ไม่เปลี่ยนเลยอะ
เนี่ยคือวันนี้เอาจริงนัทไม่ได้ทารองพื้นเลยนะคะนี่คือแป้งอย่างเดียว
แป้งอย่างเดียวนี่
แป้งล้วนๆเลยเหรอ
แป้งอย่างเดียวเลยแล้วนัท
แป้งอย่างเดียวบาง
จริง
อันนี้แป้งอย่างเดียว
ใช้เบอร์ 1.5 ทั้งหน้าแล้วก็ light ด้วยเบอร์
ถูกต้องค่ะ
3นะคะแล้วก็ไฮไลท์เบอร์ 1คือเอาอย่างนี้คือแตกต่างจากแป้งอื่นคือเอาจริงนะคือพอทาไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกเลยว่ามันซึมเข้าผิว
จริงนี่นางไม่ได้รองพื้นนะ
คือ ไม่ได้รองพื้นเลยแล้วมันรู้สึกว่าบางเบาแต่ว่ามันปกปิดเพราะจริงๆวันนี้นัทมีสิวนะสิวตรงนี้เม็ดหนึ่งแทบเข้าไปนะแล้วมันก็จะสักแป๊บหนึ่งมัน่จะกลืนเข้าไปกับผิว
ตรงนี้ ใช
อืม
คือการทาแป้งเนี่ยถ้าเกิดรันเนี่ยคือเขาจะแบบมันช่วยเรื่องของการปกปิด
ครับ
แล้วก็ควบคุมความมันแล้วก็บำรุงผิวเพราะว่ามันมีไฮยาลูรอนไฮยาลูรอนเนี่ยช่วยกักเก็บน้ำทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น
บำรุง อ๋อ
ซึ่งเป็นสารตัวนี้เป็นสารสกัดที่ดีมากๆซึ่งแป้ง
ครับ
คิดว่าน่าจะไม่มีนะน่า
ไม่มีในแป้งนะ
ไม่มีใครก็ใส่กัน
จะมีตัวนี้ตัวเดียว
มีตัวเดียวน่าจะในโลกที่
หรอกเนาะ <laughs> อันนี้ ที่
ใน
อย่างที่
ใส่ตัวไฮ
โลก
บอกว่า
ยาลูรอน
เลยเหรอ
ใช่
ด้วย
ในโลก
แล้วก็มี astaxanthin
โอ้
ใช่
เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการ
โอ
ที่ป้องกัน
ไอตัวนี้
ผิวแข็งแรง
PM 2.6.5
ใช่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงมีอิลาสตินช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นเต่งตึงแล้วก็ช่วยเรื่องฝุ่น
ถูกต้อง
PM 2.5 อะไรต่างๆเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนก็คือมันจะมีกันแดดด้วย
กันแดดอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ใช่ SPF 30 PA บวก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 4บวก
อืม
4เด้งด้วยกันคือตอนแรก
อืม
อัตโนมัติ
จะทำก็จะดูเป็นแป้งๆพอสักแป๊บหนึ่งให้เขาอุณหภูมิเขาเข้ามากับผิวหน้าของเราเลยเนี่ย
มันจะสมานใช่ไหม
หน้ามันจะสมานแล้วมันจะผิวมันจะเนียนมันจะแบบ
ถูกต้อง
glow มากเลยอะเรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกเหมือนเราทาแป้งหนาแล้วมันไม่ต้องทาตลอดเวลาพอรู้สึกว่าหน้ามันปุ๊บเราแค่เอาทิชชู่เนี่ยซับๆก็พอแล้วไม่ต้อง
ดูดิผิวนางดิ
หน้านางสวย
มาทาแป้งทาหรือว่าถ้าจะทาก็ tap บางๆเพื่อให้แบบเขาเกลี่ยให้เสมอๆกันตรงร่องอะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันได้เลย